จริงๆลุงแมวก็คิดเรื่องนี้มาสักระยะแล้วนะครับ แต่ว่าความคิดมันยังไม่ได้ชัดเจนมากนะ ก็เลยยังไม่ได้ทำพอดแคสต์มาคุยกับท่านผู้ชม แต่ว่าวันนี้ Call of Duty นะครับจะออกตอนเที่ยงคืนนี้แล้วนะ แล้วก็สถานการณ์บีบคั้นนะครับ ก็ทำให้ลุงแมวคิดเรื่องนี้เยอะเหมือนกัน ก็เลยมาทำพอดแคสต์ชวนคุยนะครับว่าคุณคิดยังไงกับเรื่องนี้กัน ซึ่งก็แน่นอนนะครับว่าความคิดเห็นเนี่ยก็ไม่มีผิดถูกอยู่แล้วนะ แล้วก็เป็นสิทธิ์ของแต่ละท่านนะครับที่จะซื้อยังไงก็ได้ เงินของท่านเกมของท่านนะครับ หามาด้วยน้ำพักน้ำแรงนะ ก็เป็นสิทธิ์อยู่แล้ว แต่นี่ก็เป็นประเด็นที่ลุงแมวเกิดคำถามขึ้นมานะครับ คำถามที่ว่านะครับก็คือว่าเนื่องจากสถานการณ์ของ PlayStation ประเทศไทยตอนนี้เนี่ยในเชิงดิจิตอลนะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะ ราคาก็ค่อนข้างสูงนะครับ หมายถึงราคาในเชิงตัวเกมนะครับผมก็เลยทำให้เกิดความคิดว่าเอ๊ะถ้าแบบนี้เนี่ยเราย้ายโซนนะไปซื้อโซนอื่นดีหรือเปล่า จริงๆลุงแมวก็เล่นเกมมานานนะครับแล้วก็ติดตามมาทุกเครื่องนะทั้งฝั่ง Nintendo ฝั่ง Xbox แล้วก็ฝั่ง PlayStation มันจะมียุคนึงนะครับที่น่าจะไม่เกินประมาณ10ปีนี้นะที่เราเข้าสู่การซื้อเกมแบบดิจิตอล ซึ่งสำหรับลุงแมวสมัยก่อนเนี่ยการซื้อแบบดิจิตอลเนี่ยเป็นเรื่องที่ค่อนข้างลำบากทีเดียวนะ ก็คือในฝั่ง Nintendo เองนะครับก็มีการล็อกนะไม่ให้ใช้บัตรเครดิตของประเทศไทยในการซื้อคอนเทนต์ เพราะฉะนั้นนะครับสมัยก่อนนะถ้าจะซื้อเกมบน Nintendo 3DS นะครับก็ต้องทำการซื้อเจ้าตัว e-card นะถ้าผมจำไม่ผิดนะเขาเรียกว่า eShop card หรืออะไรประมาณนี้ซึ่งราคามันจะโดนบวกไปนะเช่น50เหรียญนะครับ 1,500 บาทเนี่ยเขาจะขายกัน 1,800 บาท 2,000 บาท แล้วก็เช่นเดียวกันนะถ้าเรามาดูทางฝั่ง PlayStation นะครับแรกๆเลยเนี่ยตอนแรกเราก็ไม่มีตัว Store ของประเทศไทยนะก็ต้องผูกใกล้ที่สุดเนี่ยก็น่าจะเป็นฮ่องกง ซึ่งลุงแมวเชื่อว่าหลายท่านนะครับถ้าเกิดทันยุคปลาย PlayStation 3 หรือว่าต้นๆของ PlayStation 4 ก็จะคุ้นเคยนะครับกับเวลาที่เราซื้อเครื่องมานะแล้วก็ต้องทำการ set up ที่อยู่ต่างๆให้เป็นของประเทศอื่นๆ ถ้าลุงแมวจำไม่ผิดนะครับลุงแมวน่าจะมี Account ของฮ่องกงนะแล้วก็ Account ของอเมริกานะของ PlayStation แล้วก็ไม่แน่ใจนะครับจำไม่ได้แล้วว่าในโซนฮ่องกงเนี่ยเราสามารถใช้บัตรเครดิตไทยซื้อได้หรือเปล่านะหรือว่าต้องซื้อ PSN Card แต่ว่าถ้าเป็นฝั่งอเมริกาเนี่ยแน่นอนนะครับใช้บัตรเครดิตไทยซื้อไม่ได้อยู่แล้วนะต้องเป็น PSN Card แน่ๆแล้วเวลาก็ดำเนินผ่านล่วงเลยมานะครับจนถึงจุดหนึ่งนะที่เรามี store ของประเทศไทยนะครับผมแล้วก็ถึงจุดหนึ่งนะที่ store ของเราเนี่ยก็มีเป็นภาษาไทยนะครับแล้วก็รองรับเงินไทย คือโชว์ตัวเลขนะครับราคาการซื้อเกมเนี่ยเป็นเงินไทยเลยนะเป็นค่าเงินบาทขึ้นมา แล้วก็เครื่อง PlayStation นะครับก็ถูก localize นะถูกทำให้เป็นภาษาไทยแบบเต็มตัวนะครับมีเมนูภาษาไทยแล้วก็ไปถึงอีกจุดหนึ่งนะครับในอนาคตไม่ใช่สิในอดีตอันใกล้นี้เนี่ยก็เกิดเกมภาษาไทยนะครับแปลไทยขึ้นมาซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยก็ได้แต่ฝันเลย ซึ่งลุงแมวคิดว่านะครับที่เล่ามาทั้งหมดแล้วมันเกิดพัฒนาการแบบนี้ได้เนี่ยก็เพราะว่าเครื่อง PlayStation เนี่ยมันมีจำนวนผู้เล่นนะครับเยอะมากพอ นั่นหมายความว่า Sony นะครับเห็นว่าประเทศนี้คุ้มนะครับที่จะทำการแปลนะหรือว่าทำการ localize นะครับสิ่งต่างๆในเกมให้เป็นภาษาที่คนท้องถิ่นเข้าใจได้ ซึ่งยอดขายก็คงวัดจาก 2 อย่างง่ายๆนะครับผมก็คือยอดตัวเครื่องของตัว PlayStation เองนะที่ขายได้ แล้วก็ยอดตัวเกมนะครับที่ขายได้ณวันนี้นะครับทุกอย่างการเข้ามาของ PlayStation 5 นั้นจริงๆระบบก็วิ่งไปอย่างเป็นปกติ แน่นอนนะครับว่าในช่วงแรกเนี่ยมันก็จะมีการขลุกขลักมากๆนะในเรื่องของการเอาเครื่องเข้ามาน้อย แต่ถ้ารอไปอีกสักปี 2 ปีนะครับก็เชื่อว่าประเด็นพวกนี้ก็จะหายไปนะเราก็จะกลับเข้าสู่สภาวะปกตินะครับยอดของ PlayStation 5 ในประเทศไทยเนี่ยก็น่าจะเป็นไปอย่างปกติ แต่ว่าสิ่งที่น่าคิดนะครับผมก็คือเจ้าตัวเกมนะที่เคยคุยกันไปแล้วนะครับว่าตอนนี้เนี่ยราคาดิจิตอลเนี่ยมันถูกดันขึ้นมานะครับแพงกว่าราคาแผ่น แล้วก็มีหลายท่านเลยจริงๆรวมไปถึงตัวลุงแมวด้วยนะที่อารมณ์ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับจริงๆก็อย่างที่ว่านะราคามันก็ไม่ได้สูงขึ้นมามากแต่ก็รู้สึกว่าการตัดสินใจขึ้นราคาดิจิตอลเนี่ยมันไม่ค่อยโอเคเลย ซึ่งก็มีวิธีการกันไปหลาย way เลยนะครับก็คือเช่นไปเล่น Nintendo Switch นะไปเล่น Xbox หรือว่าคิดว่าจะไปซื้อ PlayStation โซนอื่นแทนหมายถึงว่าซื้อเกมนะครับจากตัว Store ของโซนอื่นแทน แต่ประเด็นนะครับก็ต้องไม่ลืมนะว่าการที่เรามีเกมภาษาไทยเล่นการที่เรามีระบบ PlayStation Network นะครับระบบ PlayStation Store ในปัจจุบันที่เป็นภาษาไทยเนี่ยก็เพราะว่ายอดขายของทั้งตัวเครื่องแล้วก็ตัวแผ่นทั้งตัวเกมนะมันมากพอนะครับซึ่งแน่นอนมันต้องเป็นยอดที่เกิดจากการซื้อในประเทศไทย แล้วก็จริงๆนะครับถ้ามองกันต่อไปนะในเชิงระบบที่ใหญ่ขึ้นนะก็คือว่าการซื้อของของประเทศไทยนะครับผมที่มันเสียภาษีถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยภาษีเนี่ยเขาก็เอาไปพัฒนาประเทศคือถ้าเขาเอาไปใช้ดีๆนะมันก็ถูกไปพัฒนาประเทศได้นะครับ ก็ทำให้ลุงแมวคิดอยู่เหมือนกันนะแต่อันนี้ลุงแมวคิดในภาพรวมนะครับไม่ใช่แค่เฉพาะ PlayStation นะนี่ก็รวมไปถึงการซื้อเกมบน Nintendo Switch นะครับหรือว่าการซื้อเกมบน Xbox ด้วยเงินทั้งหมดเลยนะครับที่ออกไปเนี่ยมันออกไปข้างนอกนะข้างนอกประเทศในเรื่องภาษีซึ่งโอเคอันนี้มันอาจจะไม่ได้โดยตรงกับเราเท่าไหร่นะแต่ว่าในอีกแง่หนึ่งนะครับก็คือว่าการที่เงินออกไปแบบนี้รวมไปถึงการซื้อ PlayStation Store ของฮ่องกงหรือว่าของ US ก็ตามเนี่ยมันทำให้ ตัวชุมชนนะครับการเล่นเกมใน PlayStation เนี่ยมันไม่โตหรือเปล่า คืออย่างเช่นลุงแมวเองก็จะบ่นทุกทีนะครับว่าอยากให้ Xbox เนี่ยมาเปิด Store ในประเทศไทยนะอยากให้ Nintendo Switch นะครับมาเปิด Store ในประเทศไทยแต่ว่าการที่เราซื้อเกมแล้วก็ยอดมันกระจายออกไปข้างนอกเรื่อยๆเนี่ยมันก็ทำให้เรายิ่งห่างไกลออกจากการที่เราจะมีชุมชนการเล่นเกมอย่างเป็นทางการในประเทศไทยแบบนั้นหรือเปล่า แล้วก็ถ้ามองกลับกันนะครับในมุมมองของผู้บริโภคนะก็มีทางเลือกอยู่แล้วนะครับผมถ้า Sony PlayStation ประเทศไทยไม่ได้มีการจัดการเรื่องราคาดิจิตอลหรือว่าการที่ ตัว Xbox นะครับไม่เปิด Store ในประเทศไทย หรือว่าตัว eShop ไม่เปิดในประเทศไทยนะครับ ก็แน่นอนว่าเราในฐานะคนซื้อนะครับ เราอยากเล่นเนาะแล้วก็เป็นเงินของเรา แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะไปซื้อที่ไหนก็ได้ ตรงไหนราคาดีนะครับ หรือเราคิดว่าดีลนะครับ ส่วนลดต่างๆเนี่ยมันสมเหตุสมผลเราก็ไปตรงนั้น ก็เลยเกิดคำถามกับลุงแมวเหมือนกันนะ เพราะว่าลุงแมวเนี่ยก็มีความคิดเหมือนกันว่าเอ๊ะ แบบนี้ลองไป store ฮ่องกงดีหรือเปล่านะจำไม่ได้แล้วว่า store ฮ่องกงเนี่ยมันรับบัตรเครดิตไทยไหมเดี๋ยวลองเอาบัตรเครดิตไทยไปรูดดูดีหรือเปล่า แต่อีกใจนึงนะครับก็อยากจะเป็นคนเล่นเกมที่มันสร้างชุมชนการเล่นเกมไปด้วยนะ แต่ก็นี่แหละมันก็ย้อนแย้งกลับกันเนาะอย่างเช่นว่าลุงแมวอยากเล่น PlayStation 5 ใช่ไหมแต่ลุงแมวก็ต้องไปซื้อเครื่องหิ้วนะครับ เพราะว่าเครื่องมันไม่เอามาขายอย่างเงี้ย มันจะอารมณ์คล้ายๆกับว่าเราก็อยากจะช่วยนะครับสร้าง community เหมือนกัน แต่ว่าด้วยสถานการณ์ตอนนี้เนี่ยก็ดูเหมือนกับว่ามันก็ไม่ค่อยน่าช่วยเท่าไหร่นะ <laughs> น่าจะช่วยตัวเองมากกว่า ก็เลยมาเป็นคำถามนะครับว่าคุณคิดยังไงนะกับการซื้อเกมนะครับที่ไม่ได้มี store ในประเทศไทยนะโดยเฉพาะอย่างยิ่งสำหรับ PlayStation คือถ้าเป็นเครื่องอื่นเนี่ยก็อาจจะเข้าใจได้ประมาณนึงเพราะว่ายังไม่มี store อย่างเป็นทางการใช่ไหมแต่ว่าสำหรับ PlayStation แล้วเนี่ยมันมี store ในประเทศไทยแล้วนะครับแต่ว่าความผิดปกติของราคามันก็เกิดขึ้น คุณคิดว่าการซื้อแบบนี้มันโอเคหรือเปล่า แล้วก็มันจะส่งผลระยะยาวกับพวกเราเองหรือเปล่านะครับในฐานะเกมเมอร์ที่ในที่สุดแล้วเราก็อาจจะไม่ได้มีเกมภาษาไทยมากนัก หรือว่าอันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่ลุงแมวคิดไปเองมากเกินไปก็ได้นะ เพราะว่าตอนนี้สาเหตุที่ดูเหมือนกับ Sony อาจจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ ในเรื่องการขายเกมแบบดิจิตอลของ PlayStation 5 นะครับ รวมไปถึง PlayStation 4 เนี่ยก็เพราะว่าเขาไม่มีเครื่องขาย เครื่องมันขาดตลาดนะ พอเครื่องมันกลับมาขายได้อีกครั้งนะครับ เดินเป็นทางปกติเนี่ยเขาอาจจะกลับมาลดราคาให้มันเป็นปกติอีกครั้งก็ได้ ซึ่งสำหรับลุงแมวเองนะยิ่งถ้าได้รู้ว่าถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะ ถ้าเกมมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยลุงแมวจะเศร้ามาก เพราะว่านี่คือธุรกิจเต็มร้อยเลยนะครับ ไม่ได้แคร์คนเล่นเกมเท่าไหร่ คุณคิดยังไงครับ คิดยังไงก็แบ่งปันกันมาสนุกๆได้นะ ขอให้มีความสุขทุกท่านนะครับ ลุงแมวขอไปเล็ง Call of Duty ต่อแล้วว่าถอยหรือไม่ถอยดี สวัสดีครับ